lakoi dota ทู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง lakoi Play นะครับสำหรับใครที่รู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยก็ขอบคุณที่ตามมานะครับ ใครที่เปิดมาใหม่เนี่ยไม่คิดว่าจะมีเหมือนกันแต่ถ้ามีก็ยินดีที่รู้จักนะครับ ถ้ามีเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ใครที่เห็นช่องนี้แบบเพิ่งรู้จักผม เป็นครั้งแรกที่แรกไม่เคยดูคลิปที่อื่นมาก่อนเนี่ยคอมเมนต์ให้หน่อยนะอยากรู้จักมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นไฮไลท์ที่lakoi เล่น ezreal นะครับไว้ใน League of Legends เกมแรกเลยนะ เป็นเกมแรกที่เล่นฮีเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่เป็นเกมแรกที่เล่นแชมเปี้ยนตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็คิดว่ามันสนุกดีนะครับก็เลยตัดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ฝากติชมคอมเมนต์ด้วยนะอยากเห็นอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นการติดตามต่อไปนั่นเองนะเป็นกำลังใจได้สุดๆเลยนะครับโอเค พูดเยอะแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่lakoi เล่นไว้เกมแรกของ ezreal นะครับ ไปดูกันนะฮะ
Beaten path is a boring path.
สรุปเทคนิคตัวนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีมีเทคนิคอะไรไหมอะ Mystic Shot นี่คือมันโดนตัวแรกที่โดนใช่ปะ จะรอดไหมวะเนี่ย
I never miss, but I have been known to fire a warning shot or two.
โอ้โห ทุกอย่างเป็น skill shot หมดจริง ออกมานามูเนะใช่ไหม ใช้ skill รัวๆให้มันกลายเป็นมุรามานา อะไรวะเนี่ย ตั้งชื่อล้อกับดาบญี่ปุ่น มานามูเนะ
Blast those gauntlet! Impossible comebacks are sort of my thing.
โอ๊ยอุ๊ยโอ้โห โอ้โหอย่างเจ็บเลยเว้ย สารภาพว่าช่วงแรกเข้ามาดูก่อยเล่นเกม หลังๆเข้ามาเพราะการช็อตล้วนๆ <laughs> สุดยอดครับเจมี่
Unspoken law in archaeology. Finders keepers.
สำหรับใครที่ยังอยู่ตอนนี้นะครับ สมัคร member กันเข้ามาได้นะครับ คุณคือแฟนพันธุ์แท้นะฮะ คุณอยู่จนแบบท้ายๆนะฮะ
Bad guys.
วันนี้คนดูไม่ค่อยเยอะ คนที่ยังอยู่ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้แน่นอน ต้องขาย member ไอ้มีตัวมาแก๊งเราตายไหมเนี่ย
Shuri, always thinking I appropriate
โอ้โหนิดเดียวเอง มันมีมาอีกตัวหนึ่งอ่ะใช่ไหมมันไม่ได้มาตัวเดียวมันมาสองตัวเนี่ยไอ้ลูเซียนเนี่ยมันเดินมาด้วยอ่ะ โอ้โหอย่างเศร้าเลย อ๋อ skill สองกดใส่ป้อมได้เหรออ๋อ โอเค
Once it's a ruin, I can legally loot it.
วิวิพลาดไม่โดน วันนี้เล่นตรงนี้เกมแรกเลยเนี่ยแบบ ยื้อให้ carry ด้วยนะทุกคน carry ต้องการกำลังใจ
If I don't know the rules, then how can I be breaking them?
วู้
And Ezreal is victorious!
วู้ อย่างโหดได้คิวแรกแล้วโอ้ย Easy Easy Like my name อย่านะอย่านะอย่านะ เจอ Magic Shot นะเว้ย Magic Shot นะเว้ย
I rarely know what I'm looking for, but I always find it.
An enemy has been slain.
Talent.
เรียบร้อยสองคิว
Name's Ezreal. E Z. Oh, you're dead. I never miss. But I have been known to fire a warning shot or two.
An ally has been slain.
Marvel at that! Comebacks are sort of my specialty. I always know a shortcut.
ไปไปไปช่วยเพื่อน
Down.
อ๋อได้ตัวหนึ่งว่ะได้ลูเซียน บวกกันเยอะเลย
Anything glorious in my absence?
เดี๋ยวนะ สรุปออกไอเทมเนี่ยมั้งนะ ชิ้นแรกคือมานามูเนะ ชิ้นที่สองคืออะไร Iceborne อะไรทุกอย่างอะเหรอ Iceborne Gauntlet เนี่ยเหรอ
Nice. You can send the bill to my uncle's museum.
โอเคได้ได้มานามูเนะแล้ว ชิ้นชิ้นที่สองคืออะไร ชิ้นที่สองคือ Iceborne นี่ปะ
There's an unspoken law in archaeology. Finders keepers.
Iceborne ใช่ไหม
Don't worry, I'm not the magic artifact police. Wait, are you? This is really worth ten times the asking price.
โอเค มา ละ
Last time I was in Shurima,
เก่งแล้วนะเนี่ยอ้ายมีคนชมด้วยเขินเลย <laughs>
Jackalhead, End of Times.
ตัวตัวนี้สนุกสนุกนะปกติเล่น adc ตัวอื่นผมจะเบื่อเบื่อแต่ตัวนี้ไม่ค่อยเบื่อนะ หรือเพราะว่าเล่นครั้งแรกก็ไม่รู้ มันมี skill ให้กดตลอดเลยอะ
I'm always open to new ideas. My new ideas.
อ้าพอได้อยู่แล้วเปลี่ยนเลย เอากลับแล้ว
I'm out, everyone!
เลือดหมด
Don't continue the fight without me! That belongs in a museum.
อัพสามนำทำไมเดี๋ยวตีมือแตก อ้าว
Say anything.
อ้าวผมอัพผิดเหรอ ต้องอัพสองเหรอ อัพผิด <laughs> อัพผิดเหรอ
If anyone asks, it's like the whole world.
สามถูกแล้ว เอ้า อะไรยังไง สรุปยังไง
You're right.
เฮ้ย
Name's Ezra.
สามถูกแล้วดิคุริโกะคุริโกะปั่นเราเหรอเนี่ยช่องแชทคนอื่นบอกแล้วว่าสามถูกแล้วคุริโกะเนี่ยนะ ไม่โดน
No plant survives
An enemy has been slain.
A beaten path is a foreign path. Sounds dangerous.
Rampage. Shut down.
อ๋อยิงลูก
When you've got talent,
Killing spree.
one shot.
เย้
And Ezreal is victorious!
ทำไม skill มันเยอะแยะกว่า Dota ทู ก่อย smurf ไม่ได้ smurf นี่ ไอ ดี จริงเราเราเพิ่งเริ่มเล่นเอง
Police.
เดี๋ยวนะชิ้นที่สามอะไรนะใครมีคนบอกว่าให้ออกอะไรนะเดทเดทอะไรทุกอย่างอะออกออกอะไรต่อดีครับชิ้นที่สามออกอะไรต่อ
Has destroyed a turret.
เราได้ไอ้นี่ละกันเลดนี่ละไอ้
Shut down. An enemy has been slain.
Yes, monster.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
อ่า โอ้นี่โหดจังเว้ยอู้ไม่ได้เนี่ย
Reminds me of discovering the spirit tomb of X.
บอกสิว่าโหดบอกสิ <laughs> บอกฉันว่าฉันโหด
Next time I'll open it up.
Your team has destroyed a turret.
นี่ลาก่อยหรือเซ็กกี้เลิฟเอาไว้ใช้โดดเข้า เออโดดเข้าหน้าเลย กลับบ้านไปเอาเดดแดนซ์เสือ
Relax.
ทีมเราไม่เฮ้ยผมไม่ได้ปักวอร์ดแม้แต่อันเดียวเลยว่ะเกมเนี้ยลืมหมดเลยอะวอร์ดอะ
I always know a shortcut.
Has been slain. An enemy has been slain. Double
No way to predict the twists and turns ahead. That's why I wing it.
Has been slain.
Darkness.
Killing spree.
หนีไปไหนล่ะ
Double kill.
Share a light feather never gets up.
Ace.
มือถือมันเข้าถึงคนได้หลายกลุ่มเวลาไลฟ์ดู casual กว่า อ๋อ เวลาไลฟ์มือถือมันดู casual กว่า นี่นี่เอง เฮ้ยสนุกดีนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้สนุกดีว่ะ เฮ้ยทุกคน พอได้นะ หรือว่าพอเกมที่มันชนะวะ ผมเล่นตัวอะไรชนะผมก็สนุกหมดอะเล่นตัวอะไรแพ้ก็ไม่หนุกหมดอะ นิสัยเสีย
This reminds me of discovering the spirit tomb of Ekron.
An enemy has been slain.
สงสัยสนุกเพราะชนะว่ะ ไม่ใช่สนุกเพราะตัว
No way to predict the twists and turns ahead. That's why I wing it.
สวย ไอ้ยา ป้อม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 
If I don't know the rules, then how can I be breaking it?
Your team has destroyed a turret.
Sounds dangerous. I'm in. This reminds me of discovering the spirit tomb of Ekron.
เออเดี๋ยวเราออกการเดียนต่อนะ ใช่ปะ อันไหนว่าการเดียนเนี่ย สองพันแปดเองเหรอ ก็ได้แล้วดิ
A beaten path is a boring path.
ไปซื้อเลยแล้วกัน
Ancient magic.
Shut down.
ได้มาแล้วครับ
I can't get hauled into Wizard Court again.
Guardian Angel เหมือนเหมือนเอจิสใช่ไหมเนี่ย ที่ตายแล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วเกินไหม นี่เราจะแพ้ปะเนี่ย
Water's cold. Ah! Something touched my foot!
อันติ ใส่คลิปเลนให้ดันๆไปเลย อ๋อเหรอ skill หนึ่งลด cooldown ulti ได้ด้วยเหรอวะ โอ้
I rarely know what I'm looking for, but I always find it.
ได้นะช่วยเพื่อน อู้
An enemy has been slain.
Good fight! Good fight, good fight.
I always know a shortcut.
Good fight. Yes! มันยอมแพ้ <laughs> Ezreal ลาก่อย easy โอ้สุดยอดเกมนี้ ชนะแล้วสนุก ชนะแล้วสนุกแบบนี้แหละ <laughs>